ก็ปกติคนเรานี่ถ้ายอมนะยอมไม่ฝืนนะก็จะไม่เครียด ที่คนเราเครียดกันเนี่ยก็เพราะการไม่ยอมเนาะ ไม่ยอมกันไม่ยอมตัวเองไม่ยอมคนอื่นที่ไม่ยอมเพราะว่ามันมีเรื่องต้องคิด มีเรื่องต้องคิดมันต้องพูดต้องทำแต่ถ้าเรายอมไม่คิดไม่พูดไม่ทำหรือว่า เมื่อเรายอมแล้วมันผ่อนคลายนะทำให้เราไม่เครียด นะไม่เครียดไม่คิดมากนะไม่คิด ไปเรื่อย เพราะคนเรานี่ส่วนมากแล้วยอมไม่เป็นมันก็เย็นไม่ได้ นะถ้าเรายอมแล้วมันเย็นเย็นแล้วก็ไม่อะไรกับอะไรมากไม่ว่ากับตัวเองกับคนอื่น มันก็มีทางอยู่ทางไปอยู่ตลอดเวลาคนเราเหมือนน้ำนี่แหละ นะเวลาเรายอมแล้วเหมือนน้ำที่มันเต็มแล้วมันก็จะไหลไปเอง เราถ้าตอนที่ยังไม่เต็มเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไหลไปไหนเนาะ แต่เมื่อมันเต็มแล้วมันล้นแล้วมันก็จะไหลไปเองมันมีทางไปของมันเอง นะทางของน้ำนี่ไม่ได้ถูกจำกัดว่าจะต้องมี ร่องน้ำมันถึงจะไปนะมันไม่มีร่องมันก็ไปได้นะเหมือนน้ำที่มันฝนตกมาเยอะมันก็ท่วมมันก็ไปตามทางของมัน ชีวิตของเราก็เหมือนกันนะเวลาเรายอมแล้วเนี่ยมันก็มีทางไป นะไปได้ แล้วเราก็ไม่ต้องเครียดนะไม่ต้องวิตกนะไม่ต้องทุกข์ร้อนเพราะว่า ชีวิตของเรานี่มี หลายๆทางอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าเราต้องยอมก่อนนะยอม เมื่อเรายอมแล้วเราก็ไม่เหนื่อยละไม่เหนื่อยกับตัวเองไม่เหนื่อยใจ นะไม่เหนื่อยอารมณ์ก็ไม่หงุดหงิดรำคาญ นะก็ไม่คิดวิตกกังวลกลัวห่วงอะไร ก็ ความรู้สึกมันก็ผ่อนคลายนะสมองก็โล่งจิตใจก็ปลอดโปร่ง ก็สามารถที่จะอยู่ในโลกนี้ได้อย่างน่าชื่นตาบานเหมือนเดิมเพราะว่า โลกทุกวันนี้ถ้าเราไม่ยอมเนี่ยไม่ว่าเรื่องโลกเรื่องธรรมเนาะถ้าเราไม่ยอมเนี่ยมันหยุดไม่ได้มันเย็นไม่ได้ มันเย็นมันสบายมันผ่อนคลายไม่ได้เพราะว่าชีวิตจริงๆเนี่ย มันจะเย็นได้ก็ต่อเมื่อเรายอมอะนะเมื่อเรายอมได้ทุกสิ่งมันก็เย็น นะไม่ว่าคนกับคนคนกับงาน นะคนกับเงินคนกับชีวิต เมื่อเรายอมแล้วชีวิตเราก็เย็นนะเย็นสบายเย็นผ่อนคลาย เย็นสุขเย็นสงบ เพราะชีวิตจริงๆของคนเราไม่มีอะไรมากหรอกเพราะทั้งชีวิตของเรานี่เราฝืนตลอด นะฝืนตลอดชีวิตเลยนะฝืนเพื่อเป็นผู้ชนะ ฝืนเพื่อที่จะเป็น ผู้ที่ดีเด่นดังมีเป็นได้แต่ถ้าเรายอมแล้วทุกอย่างมันก็เป็นปกติ นะเป็นปกติเหมือนเรายอมตาย ยอมตาย หรือว่ายอมทุกๆอย่างนั่นแหละ นะถ้าเรายอมตายมันก็ไม่มีอะไรนะหรือว่าเรายอมทุกข์ความทุกข์ไม่มีอะไรเหมือนกัน หรือว่าเรายอมที่จะใช้ชีวิต ตามปกติก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน การที่เรายอมเนี่ยทำให้เรา ไม่ฝืนอารมณ์ไม่ฝืนความรู้สึกไม่ฝืนใจไม่ฝืน ชีวิตไม่ฝืนชะตา ไม่ฝืนความเป็นตัวของตัวเอง เมื่อเราไม่ฝืนปุ๊บเราก็สว่าง สว่างมีความสุข เพราะชีวิตจริงๆคนเราถ้าอยู่ด้วยความสุขด้วยความสว่างด้วยความสงบเนี่ย ชีวิตเราก็ไม่ยุ่งยากไม่เดือดร้อน นะแล้วก็ไม่ฟุ้งซ่าน แล้วก็ไม่เครียดด้วย ทุกครั้งที่เรายอมเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราเองนั้น ผ่อนคลาย ไม่เก็บกด ไม่กดดัน ไม่เครียด นะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตอิสระ นะเป็นตรงตัวเอง อันนี้ก็เกิดมาจากการที่เรายอมแล้วมันเย็น นะยอมเป็นเย็นได้นี่แหละ เมื่อเรายอมเป็นเย็นได้ชีวิตเราก็สบาย นะการมีชีวิตที่สุขสบายสะดวก มันก็สะดวกใจนี่แหละ สะดวกใจนะร่างกายผ่อนคลายนี่แหละ ไม่เก็บกด ไม่กดดัน ไม่อึดอัด นะทำให้ชีวิตเราโล่ง เพราะว่าชีวิตจริงๆของคนเรามัน มีอยู่ นิดหน่อย นะที่จะมีปัญหาให้ยุ่งยากก็เพราะเราฝืน นะฝืน การฝืนเนี่ยทำให้เรา ต้องใช้ สติปัญญา ใช้ความคิด ใช้ความรู้ ซึ่งการที่เรายอมกับความรู้ ยอมกับสติปัญญา ยอม กับชีวิตนะไม่ฝืนก็เรียกยอมธรรมชาติ เมื่อเรายอมธรรมชาติที่มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย นะเราก็ผ่อนคลายไม่เหนื่อย เมื่อเราผ่อนคลายไม่เหนื่อยแล้วกำลังเราก็เหลือนะ เหลือที่จะสู้ชีวิตที่จะใช้ชีวิต เหลือที่จะดำเนินต่อไป ไม่มีอะไรต้องให้วิตกหรือต้องกังวล เพราะชีวิตของเราจริงๆนั้น คนเราอยู่ได้ทุกรูปแบบ นะทุกที่ นะทุกเมื่อทุกสถานะเมื่อเรายอม ไม่มีใครในโลกนี้ที่ว่าอยู่ไม่ได้นะเราอยู่ได้หมดเลยไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรมขอให้เรายอมเมื่อเรายอมแล้วมันผ่อนปลนมันผ่อนคลาย นะมัน ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นในสิ่งที่เป็นไป เพราะว่าในโลกนี้ไม่มีใครหรอกที่จะมาทำร้ายเราหรือว่าเบียดเบียนเราได้นอกจากตัวเราเองทางความคิดทางอารมณ์ทางความรู้สึกเพราะการฝืนแต่ถ้าเรายอมเมื่อใด นะเราก็หายใจโล่ง นะเราก็ปลอดโปร่งแล้วก็มีชีวิตที่เป็นอิสระ นะชีวิตที่อิสระนี่ไม่จำเป็นว่าเราจะต้อง ได้รับการยอมรับจากทุกคนแต่เกิดจากการที่เรายอม คนอื่นจะยอมรับเราหรือไม่ จะให้ค่าให้เกียรติให้ความหมายเราหรือไม่ไม่สำคัญหรอกมันอยู่ที่ว่าเรายอมไหมถ้าเรายอมปุ๊บเรามีค่ามีเกียรติในตัวเราเอง มีประโยชน์ในตัวเราเอง เราก็เดินในชีวิตต่อไปได้เองโดยที่พึ่งตัวเองได้ นะไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่ไหนกับใคร เราก็สามารถอยู่ได้อย่างมีความสุข นะเขาเรียกว่าสุขสบายสุขสงบสุขเย็นเพราะเรายอมนั่นมาจากคำเดียวเลยคือยอม เรายอมใจตัวเองยอมความรู้สึกยอมความคิดยอมความต้องการความเชื่อของตัวเองเมื่อเรายอมแล้วมันไม่ยุ่งยากนั่นเองมันไม่ยุ่งยากมันไม่ซับซ้อนมันไม่วุ่นวายมันไม่เหนื่อย นะมันไม่หนักด้วย มันก็ผ่อนคลายเบาก็สบายนี่แหละชีวิตที่เรายอม เมื่อเรายอมแล้ว ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง ทุกอย่างจะดีขึ้นเองอย่ากลัวว่าชีวิตจะเหมือนเดิมมันจะต้องเปลี่ยนแปลง มันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปทางดีขึ้นเสมอ เหมือนต้นไม้นี่แหละมันร่วง ใบร่วงไปแล้วมันก็จะเติบโตขึ้นมาต้นใหญ่ขึ้นออกดอกออกใบมากขึ้น เหมือนอากาศที่เปลี่ยนแปลงมันก็ดีขึ้น ทุกอย่างเหมือนน้ำในเวลาเกิดการถ่ายเทก็สะอาดขึ้น ชีวิตเราเวลามีความเปลี่ยนแปลงขึ้นเนี่ย เราก็ยอมยังไม่เกิดความเปลี่ยนแปลง นะยอมเมื่อเรายอมรับความเปลี่ยนแปลงได้ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตได้เราแค่บอกตัวเองว่าเรายอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น มันก็สบายนะก็โล่งเราก็กล้าหาญกล้าสู้ชีวิต ทำให้ชีวิตเรานั้น เกิดความ สุขเกิดความสบายขึ้นแล้วในที่สุดชีวิตเราก็ประสบความสำเร็จได้ เพราะคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้จะมีจะเป็นทุกอย่างแต่ว่าทุกๆวันของชีวิตเราหายใจโล่ง นะไม่หายใจอึดอัดเรารู้สึกไม่เก็บกดไม่กดดันรู้สึกตัวเองเป็นอิสระ รู้สึกว่าตัวเองมี ประโยชน์กับตัวเองและคนรอบข้าง โดยที่เราไม่ต้องรับภาระหนักหรือภาระใหญ่ก็ได้แต่เราก็ทำไปตามที่เรา รับรู้รับผิดชอบ นะเล็กๆน้อยๆในชีวิตไปเรื่องการใช้ชีวิตของตัวเราเองและครอบครัวเราก็อยู่ได้ เพราะว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่ทำให้เรา เหนื่อยยากลำบากหรือว่าทุกข์ร้อนได้หรอกใครจะหาเรื่องว่าร้ายการ้ายชอบไม่ชอบเราไม่สนใจ ไม่ช่วยเหลือเราก็ไม่มีประโยชน์ไม่เป็นไร ขอให้เรายอมรับว่าเขาไม่ชอบเขาไม่เชื่อเขาไม่ช่วยก็แล้วแต่เขาเขาจะมาชอบมาเชื่อมาช่วยเราก็แล้วแต่เขาอันนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ฝืน คนเราถ้าไม่ฝืนดวง ไม่ฝืนชีวิตไม่ฝืนจิตฝืนอารมณ์เนี่ยทำให้เรารู้ว่าเราอยู่ได้ เสมอ นะทุกที่และทุกเวลาคำว่ายอมคือเราชินนะชินกับความเปลี่ยนแปลงชินกับความไม่แน่นอน เมื่อเรายอมปุ๊บมันก็เคยชินเป็นธรรมดาไม่มีอะไร มันก็เลยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นชีวิตก็เลยดำเนินไปตามปกติ นะก็ให้ชีวิตเจริญชีวิตจะเจริญด้วยการที่เรายอมเนี่ยเจริญงอกงามมันก็จะเจริญด้วยเงินทองข้าวของด้วยความสุขกายสุขใจด้วยปิติด้วยความสุขด้วยพลังชีวิตด้วยความรู้ด้วยปัญญา ด้วยความรัก ด้วยความสำเร็จนะอันนี้เกิดจากที่เรายอมเมื่อเรายอมแล้วไม่มีอะไรมา กั้นขวางสิ่งที่เจริญเติบโตในชีวิตเราได้นะก็ให้เราประสบความสำเร็จนะไม่ว่าเราจะอยู่ทางโลกก็ประสบความสำเร็จให้มีพลังให้มีปัญญามีความรู้ให้มีความรักมีสุขภาพที่ดี นะให้มีเงินทองให้มีความสำเร็จนะให้คลาดแคล้วปลอดภัยจากอันตรายนะให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกเมื่อนะคิดสิ่งใด นะด้วยความ เฉลียวฉลาดนะด้วยความมีสติก็ให้เราสำเร็จ นะอย่าได้ติดขัดข้องตามไม่ว่าเราทำงานไม่ว่าเราใช้ชีวิต นะขอให้ลุล่วงนะให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะสำเร็จโดยฉับพลันนะ